นี่เป็นภาพที่ชาวบ้านดอนกลอยตำบลขวาวไร่อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามกำลังทำไม้กวาดทางมะพร้าว ซึ่งเป็นภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดจากคนรุ่นก่อนๆด้วยการนำเอาวัสดุธรรมชาติมาสร้างมูลค่าเพิ่ม ผ่านงานฝีมือที่ต้องใช้ทักษะและความชำนาญจนกลายมาเป็นไม้กวาดจากทางมะพร้าว ที่สามารถที่จะใช้งานได้ดีอย่างที่เห็น โดยชาวบ้านดอนกลอยตำบลขวาวไร่อำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคาม ที่ทำไม้กวาดทางมะพร้าวได้กล่าวว่า การทำไม้กวาดทางมะพร้าวนี้เป็นภูมิปัญญาที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากคนรุ่นก่อน จากทำใช้ทั่วไปภายในครอบครัวก็ต่อยอดสู่การทำเป็นอาชีพเสริมมาจนถึงปัจจุบัน โดยวัสดุที่ใช้หลักๆ ก็จะมีก้านมะพร้าวแห้งกับไม้ไผ่ โดยนำก้านมะพร้าวมาถักลายสองใส่ที่ปลายของลำไม้ไผ่ที่ตัดเป็นท่อนๆ ในความยาวที่พอเหมาะพอดี ซึ่งใช้ไม้ไผ่ก็จะเป็นไม้ไผ่ด้ามขวาน เนื่องจากเนื้อของไม้ไผ่ด้ามขวานนั้นลำของไม้ไผ่จะมีความแน่นตันไม่โกรน ใช้เวลาในการทำหนึ่งวันทำเต็มที่ก็จะได้ประมาณ 5 ด้าม โดยจะขายในราคาด้ามละ 60 บาท ซึ่งก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีครับ
ลายสอง
อันนี้เขาเขาเอิ้นลายสองคักนี่
มีลายสองลายสามติด้วยนี่
แม่น
อ๋อแต่ว่าเขาถักนี่ถักลายสอง
แม่นจ้า
อ๋อกะหมายความว่า เอาเอาปอกกับด้ามมาใส่กันแล้วก็ถักเลยครับ แต่ว่าแต่ว่าไอไออันนี้อหยังนี่ของไม้ไผ่นี่ไอของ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 บักข้าวนี่อหยังของของการบักข้าวนี่อหยังของมัน
อันนี้เฮาสิมาเสียบเป็นลายสองจ้า
ครับ เอาเอาอหยังมาเสียบอันนี้ก้านบักพร้าวติ
เอาก้านมะพร้าวคือกัน
อ๋อก้านบักพร้าวท
แม่น
ี่แห้ง
ที่แห้ง
ต้องไปตากก่อนบ่ก้านบักพร้าว
อันก้านมะพร้าวนี่คันบ่จำเป็นอีหลีเฮาสิบ่เอาอันเปียกเฮาสิเอากันที่มันโลนมันแห้งแล้ว
ครับ อ๋อที่มันไม่แห้งอยู่แล้วไม่ต้องตากยาก
แม่น บ่ต้องตากยาก
เอาใบออกก็เลยเอาเอาแต่ก้านมา
แม่นจ้าคัน
แล้วก็
คันเอาอันเปียกนี่มันเวลามันเหี่ยวเขามันสิหลุดลง
นะครับ ครับ เสร็จแล้วก็มาจุ่ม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 เอาใส่ไอ้ด้ามไม้ไผ่
แม่น แม่นจ้า
ไม้ไผ่นี่ไม้ไผ่หยังครับแม่
ไอ้ใบดามขวานจ้า
ด้ามขวานครับครับอ๋อเป็นหยังจังจังเอาไม้ไผ่ชนิดนี้มันตันนี่เนี่ย
เพราะว่ามันตันมันมันบ่โกนเด้
อ๋อครับครับครับหลังจากนั้นเอานี่มาถักอันอันนี้อิหยังครับ อันน้ำดำเนี่ย
เขาเอิ้นเขาเอิ้นอีหยังล่ะข้อยคือเอิ้นบ่
อ๋อ
เขาเอิ้นแนวอั่น
เป็นอุป
อิหยังล่ะหึ
เอาเอาแนวถักซะเนาะ
แม่นเอาทีละสอง
เอาแนวถัก เอาแนวถักไล่สองนี่ก็คือที่ละไอไอไอการบักข้าวที่ละสองการคือจังไหน
ทีละสองเซน
สองสลับสองติ
สองเซน
อ๋อ
สองสองตลอดแต่ว่ามันกินกันไปเด้
อ๋อสองตลอด
แม่น
อ้าวตัวให้เวลาโดนเติบตัวนี่
ไว้ใช้เวลาโดนอยู่เด้
ครับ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 ใช้เวลาหอดมือบ่ดำหนึงนี่
บ่
ฮะ
บ่จ้า
บ่บ่ฮอด
บ่ฮอด
มือหนึงได้จักด้าม
มื้อหนึ่งกะคันคันเฮาเฮ็ดแต่เช้าฮอดเที่ยง
ครับ
ก็ได้คนละสองสามอันนี่ล่ะ
อ๋อสองฮอดเที่ยงประมาณสองสามด้าม
แม่น
แต่ว่ามือหนึงก็ย่างหลายก็หาหกด้าม
แม่นค่ะ
อ๋อครับเอาแม่คือเฮ็ดเป็นเอาความรู้มาได้ไส
ก็มีครูบาสอนล่ะเนาะ
อ๋อแต่แต่แต่รุ่นแต่รุ่นเก่าแก่พุ่นละ
แม่น
สืบทอดกันมา
แม่นจ้า
อ๋อครับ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 แล้วแล้วตอนนี้เฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นแต่ของเจ้าของเฮ็ดเป็นอยู่บ้านหรือว่าเฮ็ดเป็นกลุ่มครับแม่
เฮ็ดเป็นกลุ่ม
อ๋อเป็นกลุ่มซื้อกลุ่มมาจังได
คือกลุ่มว่ากลุ่มวิสาหชีพเอาหยังล่ะ
บ้านใดบ้านใดอ๋อ
บ้านดอนกอยค่ะ
บ้านนนกอย
บ้านดอนกอยหมู่สี่จ้า
บ้านนนกอยหมู่สี่ตำบล
ตำบลขอไร่อำเภอนาเชือก
เขาไร่ อ๋ออำเภอไอ้นาเสือก
จ้า
อ๋อจังหวัดมหาสารคามเฮาเนาะ
แม่นค่ะ
ครับเอาเถอะพี่น้องเพิ่นสนใจเด้เอาอยากได้ไปขายเด้อยากได้ที่ละหลายๆที่ละร้อยสองร้อยด้ามนี่จังไดนะติดต่อไหน
บ่พ่อบ่พ่อขายเลยจ้า
อ๋อตอนนี้บ่พอขาย
จ้า
โอ้ยเอาจักแล้วเดี๋ยวเพิ่นอยากซื้อหลายๆให้เพิ่นติดเพิ่นติดต่อได้บ่
บ่พ่อขายเลย ติดต่อได้ค่ะ
อ๋อเบอร์ใดครับแม่ มีมีเบอร์บ่เบอร์กลุ่มเฮานั่นน่ะ
แม่จองมาเอา
เบอร์โทรศัพท์กลุ่มเฮาเบอร์ใดศูนย์เก้าศูนย์หยังครับสามสามหกแปดหนึ่งเก้าสี่ว่าถ้าเพิ่นอยากเออซื้อที่หลายหรืออยากมาเบิ่งกลุ่มเฮามาได้เนาะครับครับครับ.